สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมออฟ MOT ครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันระหว่างกลางสัปดาห์สักนิดหนึ่งนะครับ ก็เริ่มกันด้วยที่คู่ EURNZD นะครับ อันนี้อัดประมาณครั้งที่ สาม แล้วครับ ไอโปรแกรมที่ใช้บันทึกหน้าจอนี้แบบโอ้ยเซ็งหงุดหงิดอัดไปแล้วอยู่ดีก็ขึ้นหน้าดำ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ มีโปรแกรมไหนที่ใช้บันทึกหน้าจอที่แบบนานๆได้แล้วแบบดีๆ แบบบันทึกแล้วคมชัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็รบกวนฝากแนะนำหน่อยครับ เบื่อมากครับ โอแคมกะโหลกกะลามากเลย อ่ะ เริ่มกันเลยครับ สิ่งที่ต้องการนะครับ ตอนนี้ต้องการให้เขา remove นะครับ ในส่วนของ demand week เพราะ demand week ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าจากประมาณสาม week ที่แล้วนะครับ เขาได้ทำเป็น engulfing นะครับ แล้วจากสอง week ที่แล้วนะครับ เขาก็พยายามผลักตัวเองขึ้นนะครับ จาก demand นี้ แต่เขาก็ไม่สามารถผลักได้นะครับ week แรกพอผลักขึ้นไปราคาก็โดนตบ แล้วก็ week ที่สองนะครับ ก็พยายามจะผลักก็ยังโดนราคากดลงมาอีกเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เขาก็พยายามโจมตีในส่วนของ demand นะครับ ซึ่งจะมีในส่วนของตอนนี้ราคายังไม่จบแท่งนะครับ ถ้าจบแท่งก็น่าจะเป็น engulfing ซึ่งพยายามจะโจมตีในส่วนของ demand นี้แน่นอนนะครับ สิ่งที่ต้องการตอนนี้ให้เขา remove demand นี้รวมถึงจะเป็นในส่วนของ demand day และ demand ของ สี่ ชั่วโมงนะครับ พอเขา remove ไอ้พวก demand week ได้เนี่ย มันก็เท่าจะกับเท่ากับว่าเขาจะ remove ในส่วนของ day กับ สี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ แล้วราคา pullback ลงมานะครับ ก็รอจังหวะกับเอ่อรอจังหวะ short นะครับ จาก time frame ของ day ก็ได้ครับ supply ของ day หรือ supply ของ สี่ ชั่วโมงก็ได้นะครับ หรือถ้าใครนะครับจะเล่นแบบสั้นๆเร็วๆนะครับ ก็สามารถเข้าจาก supply ของ สี่ ชั่วโมง ซึ่งจะเป็น supply ของ หนึ่ง ชั่วโมงตรงนี้นะครับ ถ้าเขา remove นะครับ ในส่วนของพวก week day สี่ ชั่วโมงได้เนี่ยนะครับ ก็จะเกิดเป็น supply ใหม่ตรงนี้ขึ้นมา พอราคาไหลลงไป pullback เราก็เข้าจาก หนึ่ง ชั่วโมงได้เลยครับ ก็ทำการ short ลงมาครับผม ก็อันนี้เงื่อนไขเดียวเลยนะครับ คือต้องการให้เขา remove พวก demand พวกนี้ไปให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ ที พี ก็ประมาณช่วงนี้ครับ น่าจะคุ้มมาก ๆ อยู่เหมือนกันครับผม เดี๋ยวอัดตัดอัดตัดแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมารวมคลิปให้อีกทีหนึ่งเพราะเดี๋ยวถ้างั้น มันก็อาจจะค้างขึ้นมาอีก เรามาต่อที่คู่ EUR JPY ครับ ในส่วนของ EUR JPY นะครับ ผมก็ยังมีความต้องการเหมือนเดิมให้เขา remove นะครับ ในส่วนของ demand month demand week demand day นะครับ ในกรณีเนี้ยในส่วนของ week เนี่ยเขา week week กับ month week กับ month นะครับ ก็ถ้าเขา remove ไอ้ตรงนี้ได้มันก็จะลดลดระหว่างช่องแคบตรงนี้ไปได้เปาะหนึ่งนะครับ แต่ของเขายังมีในส่วนของ demand ของมันตรงนี้ที่ ที่เอ่อ เกือบจะเป็น fresh zone อยู่เขาเพิ่งลงมา test ประมาณ หนึ่ง ครั้งรอบนี้ก็จะเป็นครั้งที่สอง นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีเป็นในส่วนของ demand ของ week อยู่ด้วย ผมมองว่าถ้าราคาลงมาราคาอาจจะถูกผลักลงไปเอ่อราคาอาจจะถูกผลักกลับไปได้ นะครับ ถ้าอย่างนั้นณตอนนี้นะครับ ถ้าราคาเขา remove นะครับ ในส่วนของ demand day ไปจะได้ supply ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ราคา pullback เราก็ short ลงมานะครับ แล้วก็แบบเล่นเก็บสั้นๆครับ เป็น day trade นะครับ ก็อาจจะมา ที พี อยู่ที่ประมาณช่วง low เดิมนะครับ ของ ราคาที่เขาผลักขึ้นไป ครับผม แล้วก็ถ้า จะเล่นแบบให้เร็วขึ้นนะครับ หรือ บีบ เอส แอล นะครับ ก็เราอาจจะมาเข้าที่ช่วงประมาณ สี่ ชั่วโมงตรงนี้ นะครับ ตรงนี้อาจถ้าเวลาเขา remove ในส่วนของ demand ของ day แล้วตรงนี้จะได้เป็น supply นะครับ แล้วเราก็ราคา pullback เราก็ทำการ short ลงไปนะครับ ก็เก็บสั้นๆครับ อันนี้อย่าเพิ่งไปหวังว่าเราจะเก็บได้ไกล นะครับ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยยังมี demand ที่ว่าเขารออยู่ นะครับ เราไม่แน่ใจว่าเขาลงมาแล้วเขาจะผลักราคาขึ้นไปได้ไหม นะครับ โอเคครับ เรามาต่อกันที่คู่ จี บี พี เอ ยู ดี ครับ ในส่วนของ จี บี พี เอ ยู ดี นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ ราคาก็ได้ remove นะครับ ในส่วนของ demand week ไปแล้วนะครับ สิ่งตอนนี้ ที่ต้องการนะครับ ถ้าถ้าราคา pullback กลับขึ้นมานะครับ เราจะทำการเข้า short นะครับ จาก supply ของ time frame day นะครับ แล้วก็ ที พี นะครับ ก่อนถึง โซน demand ของ week นะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งถ้าราคาเขาไม่สามารถ กลับขึ้นมาได้นะครับ เราก็ไปรอ buy นะครับ อยู่ที่ week นะครับ อันนี้อาจจะต้องรอ confirm นะครับ เท่านั้นเพราะว่า ในส่วนของมันนะครับ ก็ลองดูแล้วกันครับ ว่าตอนนี้เขาเป็น รูปแบบอะไรนะครับ คือแรงขายมันค่อนข้างมากกว่าแรงแรงซื้อ นะครับ แล้วก็ตอนนี้ถูก supply ใน time frame ใหญ่ๆผลักลงมาแล้วครับ ไอ้ demand ตรงเนี้ยอาจจะถูก remove ไปก็ได้ นะครับ ถ้า remove เอ่อ demand มันถ้า remove ไปกับ week เนี่ย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งครับ ว่าเราจะทำยังไงกับเขาต่อได้บ้างนะครับ ตอนนี้เรามองตามเกมคือถ้าราคาลงมาถึง week เรา confirm เพื่อทำการ long ครับ ถ้า confirm ไม่ได้เราไม่เข้า buy นะครับ แต่ถ้าราคาถ้าตอนนี้นะครับ ราคายังลงมาไม่ลงมาไม่ถึงจุดของ demand week ถ้าราคา pullback กลับขึ้นไปเราก็ short ลงมานะครับ ที พี ก็ประมาณช่วงนี้ นะครับ ก่อนถึง demand ของ week ครับผม จี บี พี เจ พี วาย ครับ ราคาก็ไม่ไปไหนเลยครับ วิ่งเป็น sideway up เป็น sideway อะไรอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้อาจจะทำในลักษณะของรูปแบบ triangle ก็ได้ครับ เพื่อที่โจมตีลงมาก็จุด short อยู่จุดนี้นะครับ ที พี ก็ประมาณช่วงนี้ หรือจะไปเข้าจาก day ก็ได้ครับ จะได้บีบ เอส แอล ครับผม ก็ระวังกันนิดนึงนะครับ เพราะว่ารูปแบบเขาไม่ค่อยเป็นเทรนเท่าไหร่นะครับ ถ้าขึ้นไปตรงนี้อาจจะรอ confirm อีกเงื่อนไขนะ อาจจะรอ confirm ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เพื่อทำการ short ลงมาครับผม จี บี พี ซี เอช เอฟ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคู่นี้ ใน time frame ของ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เมื่อคืนนะครับ เมื่อวานนะครับ ได้เกิดเป็น pin bar นะครับ แน่นอนจริงๆ กระชากราคาขึ้นมาแล้วสักพักก็กระชากตัวกลับแล้วก็ทิ้งเป็น pin bar ตอนประมาณตีสี่ซึ่งเมื่อคืนผมก็ไปก็ช่วงนี้จะนอนดึกนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้พวกเอ่อ activity พวกกิจกรรมอะไรก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีนะครับ ก็สามารถดูกราฟได้ค่อนข้างจะดึก แล้วก็พอดีก็ทบทบทวนเรื่องเกี่ยวกับการเทรดของตัวเองด้วย โอเคครับ เราก็มาเข้าเรื่องเลยในส่วนของ คู่นี้ จี บี พี ซี เอช เอฟ นะครับ เราจะไม่ทำการ short นะครับ เพิ่มเติมนะครับ สิ่งที่ต้องการตอนนี้นะครับ ให้เขา remove นะครับ ในส่วนของ demand โซนนี้ไปให้ได้ทั้งหมดนะครับ แล้วพอเขา remove ไปได้เสร็จราคา pullback นะครับ หา supply นะครับ เราก็ทำการ short ลงมานะครับผม คู่นี้ก็ยังมองเป็นในส่วนของ การ short อยู่นะครับ ยังไม่มองในส่วนของการ เพื่อที่จะ buy ขึ้นไปนะครับ มุมมองหลักนะครับ ก็เป็น short bias นะครับผม เนี่ยเมื่อวานนะครับ ราคาก็ลาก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 สักพักก็ทิ้งตัวลงมาประมาณช่วง ตีหนึ่งตีสองห้าทุ่มอะไรประมาณนี้ครับผม โอเคครับ คู่นี้นะครับเขาได้ remove demand ตรงนี้ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ supply ใหม่มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ time frame เอช สี่ ตรงนี้นะครับ เงื่อนไขตอนนี้นะครับ ใจจริงอ่ะผมก็อยากเข้าตรงนี้นะ แต่ตรงนี้คุณภาพของ supply มัน มันไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่ ถ้างั้นเราก็อาจจะโฟกัสสองจุดนะครับ จุดแรกก็คือจุดนี้นะครับ จุดที่สองนะครับ ก็จะเป็นจุดนี้นะครับ ซึ่งของหนึ่งชั่วโมงด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ supply ของหนึ่งชั่วโมงด้วยเช่นกันนะครับ เนี่ยส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ supply หนึ่งชั่วโมงด้วยเช่นกันนะครับ ก็ ที พี ก็ประมาณช่วงนี้เลยนะครับ อันนี้เล่นแบบในลักษณะของ Day Trade ก็ได้นะครับผม ราคาขึ้นมา pullback sell ราคา pullback ขึ้นมา sell นะครับ อันนี้ก็ต้องป้องกันความเสี่ยงนะครับผม